สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tho Rok Rok Channel นะครับ เราอยู่กับผมหางดาบพร้อมกับเกม A Story of A Company นะครับผมใน part ที่ หก แล้ว เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันต่อเลยนะครับว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เหลืออีกสอง part ก็จะจบแล้ว เล่นกันต่อเลย ดูเหมือนว่าพวกเราจะได้เจอกันบ่อยอยู่นะ แล้วทำไมต้องทำหน้าน่ากลัวแบบนั้นด้วยล่ะ ผู้จัดการวาคีนยิ้มหน่อยสิ แล้วก็เฮาเองก็ไม่ต้องตึงเครียดขนาดนั้นก็ได้ เออทำไมถึงเรียกผมมาหรอครับ ฉันจะขอพูดแบบไม่อ้อมค้อมเลยละกัน เฮายังอยากอยู่ที่บริษัทนี้ต่อไหมล่ะ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้คิดจะไปที่อื่นอยู่หรอก เห็นมาอืม งั้นยังอยากอยู่ทีมต่อ อยาก งั้นยังอยากอยู่ทีมสามต่อไหมล่ะ เออ ก็คิดว่าอยากอยู่ต่อครับ แต่ทำไมผมถึงต้องมานั่งคุยกับผู้จัดการทั้งสองคนนี้ด้วยล่ะ เออรู้สึกเหมือนกำลังทรยศทุกคนอยู่เลยอะ จริงๆแล้วช่วงนี้ฉันคุยกับผู้จัดการวาคีนอยู่ เออคุยเหรอครับ ตอนนั้นที่พวกเขาออกไปด้วยกันน่ะเหรอ คือฉันก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรก แต่พอเห็นบรูโน่คุยกับผู้จัดการวาคีนแล้ว เฮ้อ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตัวเองถึงต้องมาอธิบายเรื่องพวกนี้ด้วย ฮาว ครับ ฉันอยากยื่นข้อเสนอให้นาย ค่ะ ข้อเสนอ ทีมหนึ่งจะเปิดเพิ่มอีกสองตำแหน่ง อะ หรือว่าจะชวนผมไปทีมหนึ่งอย่างนั้นเหรอ มีตำแหน่งหนึ่งเป็นของฉัน แล้วพวกเราก็ตกลงกันว่า อีกตำแหน่งหนึ่งควรจะเป็นของฮาว แล้วคนอื่นล่ะครับ ที่บริษัทจะกำจัดทีมสามออกก็เพราะว่าอยากเอาไฮบริดออกจากทีม แน่นอนว่าพวกนั้นตามมาไม่ได้ คิดดีๆนะ ถึงแม้ว่าทีมสามอาจจะรอด แต่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ใช่ไหม เพราะงั้นไปทีมหนึ่งแล้วรับสวัสดิการที่เยอะขึ้นจะดีกว่านะ แถมมันยังดีต่อการงานของฮาวเองด้วย ฉันไม่สนว่าฮาวกำลังทำอะไรอยู่กับบรูโน่นะ แต่ข้อแต่สุดท้ายแล้วฉันเชื่อว่าฮาวจะเลือกตัดสินใจได้ถูกต้อง อ่ะ ลืมถามไปบางอย่าง ชื่อฮาวใช่ไหม เฮ้อ ทำยังไงดี สุดท้ายแล้วมันจะต้องลงเอยแบบนี้ เพื่อความอยู่รอดของผมเหรอ สาเหตุเดียวที่ผมมีโอกาสได้ไปทีมหนึ่งก็เพราะว่าผมเป็นมนุษย์ ไม่ใช่เพราะความสามารถของผม มันฟังดูไม่ยุติธรรมเลยวันต่อมาบ่ายโมงสี่สิบห้าที่ออฟฟิศ เออ ฟู้ดโคม่าหลังอาหารกลางวันที่สุดเลยอ่ะ แย่ที่สุดเลย แต่วันนี้ดูเวลาผ่านไปช้าจัง สงสัยเพราะผมไม่ค่อยมีงานเยอะเท่าไหร่อ่ะ ตอนนี้เพิ่งจะบ่ายสองเองอ่ะ ดูเหมือนว่าตอนที่ผมมีงานให้ทำเยอะเวลาจะผ่านไปเร็วกว่านี้อีก เออ เหลืออีกแค่นิดเดียวแล้วทำให้เสร็จแล้วพักดีกว่า ปล่อยให้งานค้างไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา เออ บูโน่กำลังลุกออกจากโต๊ะตัวเองอะ เหลืองานอีกเยอะไหม เออ เอ๊ะ ผู้จัดการอาวุโส ทำไมถึงดูตกใจนักล่ะ เออ ผมขอโทษครับ ไม่นึกเลยว่าอยู่ดีๆจะเข้ามาคุยกันแบบนี้ มีอะไรให้ผมช่วยไหม พวกเราไปเอากาแฟกันเถอะ อ่ะ โอเคครับ รอผมด้วยผู้จัดการอาวุโส ไม่นานต่อมาที่ร้านคาเฟ่ใกล้ๆ อ่า ทำไมอยู่ดีๆเขาถึงชวนมาเอากาแฟกันนะ ผมทำอะไรผิดหรือเปล่า เออ มีอะไรอยากจะพูดกับผมหรือเปล่าครับ เหลืออีกแค่สัปดาห์เดียวแล้ว ครับ ทีมสาม อ่า นั่นสินะครับ ผู้จัดการอาวุโสวางแผนอะไรไว้อยู่กันนะ สิ่งที่ผมสงสัยมากที่สุดตอนนี้ก็คือคุณบรูโน่กำลังคิดอะไรอยู่ในสมองของเขา หลังจากที่ เขาบอกเรื่องทั้งหมดกับทุกคนแล้ว เขาก็ไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย แล้วผมก็ยังลงเอยได้ข้อเสนอนั่นอีก ฉันคิดว่าฉันควรบอกฮาวในเรื่องนี้ เอ๊ะ เรื่องอะไรหรอครับ ผู้จัดการเก็บข้อมูลที่สำคัญเอาไว้ในทำไดรฟ์ เอ๊ะ ทำไดรฟ์หรือว่า ที่คุณบรูโน่บอกผมแบบนี้ หมายความว่ามันมีวิธีที่จะช่วยทีมสามเอาไว้ใช่ไหมครับ นั่น มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะมีหลักฐานการยักยอกเงินในทำได้หรอครับ ก็มีความเป็นไปได้ แต่ว่ามีเพียงผู้จัดการวาคีนที่เข้าถึงมันได้คนเดียว น่าจะนะ แล้วเราจะไปเอามันมายังไงดี ถ้าทำคนเดียวมันทำยาก แต่ถ้ามีคนอื่นมาร่วมมือด้วยล่ะก็ กาแฟได้แล้ว อ่า เดี๋ยวผมไปเอาให้ครับ สรุปแล้วเขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆ ผู้จัดการอาวุโสบูโน่ พยายามไม่สร้างความสนใจแล้วรอโอกาสอยู่นี่เองเขาสุดยอดจริงๆเลย จะมีใครสักกี่คนที่ยอมทำขนาดนั้นเพื่อปกป้องตำแหน่งของตัวเองกันนะ แล้วถ้าเป็นผมจะทำยังไงเพื่อปกป้องตำแหน่งของตัวเองกันนะ อาทิตย์หน้าเป็นอาทิตย์สุดท้ายของพวกเราแล้ว ทุกคนทำงานกันได้ดีมาก เย็นนี้มีติดนัดอะไรกันไหมล่ะ ฉันกำลังคิดอยู่ว่าพวกเราทุกคนไปกินข้าวเย็นด้วยกันดีไหมล่ะ อ่ะ กระทันหันจังเลยนะ แล้วชักมีนัดอะไรหรือเปล่าล่ะ เออ ก็ไม่มีหรอกแต่ว่า มาบอกเอาตอนนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ฉันคิดว่านี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายของพวกเรา คนอื่นว่ายังไงล่ะ ผมมีเรื่องที่ต้องจัดการ จากที่ฉันรู้กระบวนการส่งมอบมันใกล้จะเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ อีกเดี๋ยวทีมหนึ่งก็จะมาคุมสัญญาของพวกเราอยู่ดี เพราะงั้นไม่ต้องลำบากทำมันต่อหรอก คนอื่นว่าไง นี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเราได้กินข้าวเย็นด้วยกันแล้วไหมนะ ถ้าทุกคน ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามที่กำหนดและทีมสามหายไป พวกเราก็จะกระจัดกระจายกันไป และคงไม่มีโอกาสได้ทำอะไรร่วมกันอีกแล้ว งั้นเอาเป็นว่าทุกคนว่างแล้วกันนะฮาวไปจองสักร้านเลย เอาให้ผมจองเหรอครับ ที่เดิมโอเคไหม เออ ยังไงก็ได้ครับ ก็โอเคนะคะ อ่ะโอเคครับ ผู้จัดการเอาแต่ใจชะมัดเลย คอยมาขัดอารมณ์ทำงานตลอดเลย เออ พวกเราเลือกอะไรไม่ได้หรอกครับ ชีวิตในที่ทำงานก็แบบนี้แหละ ฮาว ทำไมถึงมองผมด้วยสายตาเห็นใจแบบนั้นล่ะครับ เพราะว่าฉันเห็นใจนายไง ในถูกแรงกดดันจากสังคมบริษัทมานานมากพอแล้วล่ะ อ่ะ ผมไม่อยากได้ยินประโยคนั้นจากคุณชักเลยอะ ที่ช่ำชองแล้วก็โลภมากที่สุดในสังคมบริษัท เพราะงั้นฉันถึงได้เห็นใจไง ชักแกล้งทำเป็นร้องไห้ในขณะที่กำลังออกจากห้องประชุม ผมไม่อยากได้ความเห็นใจจากคุณชักสักหน่อย ผมจองเอาไว้ตอนห้าโมงครึ่ง รบกวนทำงานให้เสร็จตอนห้าโมงเย็นแล้วออกเลยนะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว โอเค ขอบคุณที่จองให้นะ อ่ะ จองร้านอาหารเรียบร้อย แล้วงานก็เสร็จแล้ว ตอนนี้ผมมีเวลาว่างจนกว่าจะไปนัดเย็นนี้ อุ้ย ไหล่ผม ใครมาในเวลาแบบนี้กันเนี่ย ผู้จัดการวาคีน เออสวัสดีครับ เขามาฟังคำตอบข้อเสนอของผมไหมนะ ไม่ต้องเกรงนักหรอก อ่ะครับ เดี๋ยวฉันจะนัดเวลาคุยกับฮาวอีกที ฮ่า เขามาหาคุณบูโน่นี่เองอ่ะ เออ ดูซิว่าใคร ฉันดีใจที่นายมานะ ฉันกำลังจะไปหานายพอดีเลย ไม่ต้องห่วงเรื่องสัญญาหรอก อ่ะแฮม ก็อย่าลืมนัดของเรากันล่ะ ผู้จัดการอาวุโสบูโน่ยุ่งอยู่หรือเปล่าล่ะ สวัสดี จะไปที่ห้องประชุมกันเลยดีไหม ที่นี่อากาศค่อนข้างจะ อึดอัดเกินไป โอเค เฮ้อ แบบนี้จะมาหยามกันหรือไง อย่าลืมนัดของพวกเราเชียวล่ะ ฉันจะไม่ให้เขาลืมแน่ นั่นทำให้โรเบิร์ตกระวนกระวายสินะ เอ๊ะ ดูอยู่หรอครับ ฉันไม่พลาดโชว์เด็ดๆหรอก โชว์เด็ดๆ จริงจัง ผู้จัดการอาวุโสบอกว่ามันมีทำได้อยู่อันหนึ่ง ทำได้ หมายถึงทำได้ของบริษัทที่ผู้จัดการวาคีนถือไปถือมาน่ะเหรอ ผมไม่ค่อยรู้รายละเอียดมากเท่าไหร่ แต่ก็คงจะเป็นอย่างนั้นมั้งครับ แล้วมันมีอะไร เขาบอกว่าในนั้นมีข้อมูลสำคัญเก็บไว้อยู่ นี่ฉันนึกว่าบรูโน่ออกห่างจากเรื่องนี้ไปแล้วนะเนี่ย แต่ดูสิเขายังไม่ยอมแพ้อะนี่มันชักจะน่าตื่นเต้นเข้าไปใหญ่แล้วนะเนี่ย ที่พวกเราทำก็มีแต่ต้องนั่งเฉยๆ แล้วรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น แค่ดูเหรอ ผมคงทำแบบนั้นในสถานการณ์ของผมไม่ได้หรอก ดินเนอร์ทีม อืม เอานี่ไปสิ นี่มันอะไรกัน ใช้มันซะสิ ทีมสามช่วยฉันมาเยอะแล้วอ่ะ นี่เป็นทางเดียวที่ฉันพอจะตอบแทนได้ พวกเรามีเงินสนับสนุนของตัวเองกันอยู่แล้ว โอ้ย ยังไงมันก็คงไม่เยอะหรอก ดินเนอร์พร้อมหน้าการครั้งสุดท้ายทั้งทีอย่าไปกินเนื้อถูกๆเลย เดี๋ยวมันจะทำให้กับข้าวเสียรสชาติหมด ผู้จัดการอาวุโสบูโน่ไม่กินเนื้อด้วยซ้ำอ่ะ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่รู้จักคุณบูโน่ดีพอ รับมันไปสิ เฮ้อ ดื้อด้านชะมัด ที่อยู่ตรงนั้นฮาวใช่ไหม อ่า ครับเรียกผมเหรอ มีอะไรหรือเปล่าครับ เอาไปสิ เครดิตการ์ด ทำไมถึงเอามาให้ผมกันนะ ฉันอยากเลี้ยงข้าวเย็นทีมสามน่ะ เออ โฆษณาน่ะ
กูว่าสร้างภาพ
เออ ทำยังไงดีอ่ะ นี่ผมต้องรับของจากผู้จัดการทีมหนึ่งจริงๆเหรอ แต่ถ้ามันปฏิเสธก็ดูเสียมารยาท ฮาวไม่เอาเหรอ เออ คือว่า <laughs> ผู้จัดการวาคีน ผู้จัดการโรเบิร์ต ตอนแรกฉันก็จะไม่พูดอะไรหรอก แต่นายไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้ ทีมของเราก็หาข้าวกินดีๆกันได้เหมือนกันนะ ฉันซาบซึ้งในความมีน้ำใจของนายนะ ผู้จัดการโรเบิร์ตดูพึ่งพาได้ในเวลาแบบนี้จริงๆอ่ะ เอ้า มัวทำอะไรกันอยู่ ได้เวลาไปกินข้าวเย็นกันแล้วนะ เก็บของซะ เอ้า ทุกคนต่างผ่านอะไรกันมาเยอะและพยายามจะทำงานกันอย่างหนัก ชนแก้วให้กับอนาคต ทุกคน ขอบคุณที่เหนื่อยกันนะ ขอบคุณที่เหนื่อยนะครับ ขอบคุณที่เหนื่อยครับ พวกเธอยังเด็กและมีความสามารถ เพราะงั้นไม่ว่าพวกเธอจะไปที่ไหนก็จะต้องได้ดีแน่ๆ อย่าลืมสิ่งที่ได้เรียนรู้จากที่นี่ล่ะ หัวหน้างานเลมี่ตัดสินใจได้แล้วใช่ไหมว่าจะไปที่ไหน อืม ฉันจะไปทันทีหลังจากที่ทีมโดนยุบน่ะ สุดท้ายก็ออกมาดีสินะ อ่ะ ยินดีด้วยนะครับหัวหน้างาน เดี๋ยวอินโลก็จะไปเจอที่ที่ตัวเองอยากไปเหมือนกัน เออผม ผมคิดว่าจะเปลี่ยนอาชีพครับ ฮะ เปลี่ยนอาชีพเหรอ นายรู้แล้วเหรอ ผมไม่รู้เลยครับ ขนาดนายก็ไม่รู้เหรอเนี่ย มันอาจจะเป็นอะไรที่อินโลเพิ่งจะตัดสินใจก็ได้นี่ครับ อ่า แล้วอินโลจะทำอะไรล่ะ ผมพยายามจะเป็นคนขายต้นไม้ดูครับ คนขายต้นไม้ที่ทำงานเกี่ยวกับต้นไม้พวกนั้นน่ะเหรอ หาเงินกับต้นไม้ได้ด้วยงั้นเหรอ เออ ผมไม่ค่อยแน่ใจเรื่องเงินเท่าไหร่ การที่อินโลได้เจอสิ่งที่ตัวเองอยากทำมันสำคัญกว่าเงินนะครับ เอ้ย นายยังอายุ นายยังอายุน้อยอยู่ เพราะงั้นยังใช้เวลาค้นหาตัวเองได้ โชคดีนะ อ่ะ ดูเหมือนฉันจะพูดเยอะไปแฮะ มาดื่มกันดีกว่า ฮาวอ่านายเมาแล้วเหรอ แฮ่แฮ่นิดนึง เออ เราเศร้าอ่ะ ทำไมถึงเศร้าล่ะ พวกเราจะไม่ได้อยู่เป็นทีมเดียวกันอีกแล้วอ่ะ ทุกๆคนใจดีกันมากๆ เราไม่อยากบอกลาเลย ฮะ นี่อินโลเมาแล้วเหรอ เออก็ดูเหมือนจะเป็นแบบนั้นครับ เขาไม่เคยดื่มเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย อ่า ดูเขาตอนหลับสิหน้าเหมือนน้องฉันคนหนึ่งเลย ฮ่าผู้จัดการอาวุโสบูโน่ทำไมดื่มคนเดียวเปล่าเปลี่ยวขนาดนี้กันล่ะ มาดื่มด้วยกันเถอะ ไม่เป็นไรขอบคุณ ไม่เป็นไรขอบคุณอะไรของนายนี่เดี๋ยวฉันรินให้นะ พอแล้ว คิดว่าฉันดื่มเหมือนนายหรือไง วันแบบนี้ก็ต้องเอาให้เมาสิ อ้าวลุยลุยลุยดื่มดื่มดื่มเอ้ย ผู้ช่วยผู้จัดการชักก็ดูเมาเหมือนกันนะครับ แม่แม่แม่นั่นสินะ เขาชอบมีนิสัยบังคับให้คนที่นั่งอยู่ข้างๆดื่มด้วยตอนตัวเองเมาน่ะ อ่า หวังว่าผมคงไม่ติดนิสัยแบบนั้นนะ เป็นอะไรหรือเปล่า ห้องน้ำ ให้ฉันไปด้วยคนไหม แฮ่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ ห้องมันหมุนติ้ว ระวังด้วย เกิดอะไรขึ้น โอ๊ย ผู้จัดการอุสบุโนอิโร่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ อ่า มีกำแพงตรงนี้เหรอ อ่ะ เขาทำไมถึงมีเขาอยู่ตรงนี้อ๋อท้อง คุณระวังหน่อยก็ดีนะ เขามันอยากจะทิ่มตาอยู่แล้วไม่เห็นหรือไง ทำไมฉันต้องระวังด้วย แล้วใครมันเอาเขามาในที่แบบนี้กัน ดูเหมือนว่าคุณจะดื่มเยอะแล้วนะครับ เมาแล้วก็ไม่มองทางเองความผิดของคุณชัดๆเลย ทำไมต้องโทษคนอื่นด้วย ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกที่มีเขามันพยายามจะฆ่าฉัน เฮ้ย ใครพยายามจะฆ่าคุณกัน ดูเขี้ยวเขาสิ ดู อ้า เฮ้ย คนเริ่มสงสัยกันแล้วอ่ะ ทำไงดี เฮ้ย ขอโทษครับ ขอโทษครับ มันเป็นความผิดของผมเอง อ่ะ อิโล เขาเป็นอะไรนะ ผมก็ไม่รู้อ่ะ มีอะไรอีก เงียบซะ ฮะ โหย ขู่ได้น่ากลัวมาก แต่ตัวใหญ่แล้วเย็นแบบนั้นก็น่ากลัวแล้วอ่ะ แล้วหน้าของคุณบูโน่ก็ดูเย็นชากว่าเดิมอีกคงเป็นเพราะแอลกอฮอล์ อ่า แกจะขู่ฉันเหรอ เขาก็แค่ยืนเองนะ คนเรามีลุกแล้วก็มีนั่งรู้หรือเปล่า ฮะ ขอโทษด้วยครับ ขอโทษทั้งทั้งที่ทำตัวแบบนี้อะนะ มัน เฮ้ย พวกเธอ มันเกิดอะไรขึ้น เอาผู้จัดการ เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมามุงกันแบบนี้อ่ะ เองเป็นหัวหน้าพวกนี้เหรอ งั้นเอง เองจัดการกับเขานี่ที มันจะได้ไม่ไปทำร้ายพวกคนบริสุทธิ์ คุณนั่นแหละที่เมาแล้วมาเดินชนเขาเองเนี่ย แล้วคุณก็เป็นคนโวกเวกโวยวายเองแท้ๆ โวยวายเหรอ เออ ถ้าเมาแล้วเดินจากไปเงียบๆเถอะนะ พวกเราทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมต้องทะเลาะกันด้วย หาเรื่องอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ได้หา พวกเองอยู่ฝั่งเดียวกันอย่างนั้นเหรอ เพราะมีเขาเหมือนกันเหรอ อย่างโง่ไปหน่อยเลยนะ ฉันมีหูไม่ได้มีเขาซะหน่อย ชาร์ก ผมพูดผิดหรือไง อย่าสร้างปัญหาเลย มีคนมองดูอยู่นะ แล้ว เอ๊ะ ผู้จัดการอาวุโสบรูโน่ ไม่เคยเห็นคนมีเขาหรือไง อ่า เออบรูโน่ ทำไมต้องเป็นฝ่ายเราตลอดที่ต้องเงียบ ฉันไม่ได้เลือกเกิดมาพร้อมกับเขานะ ไม่เคยเห็นคุณบรูโน่โกรธขนาดนี้มาก่อนเลย คนที่ดูเย็นชาอยู่แล้วพอโกรธขึ้นมาก็ยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีก เห็นบอกว่าไม่อยากได้คำขอโทษใช่ไหม แล้วอยากได้อะไรกันแน่ เออเออ ฮึม ดวงกุดจริงๆอ่ะฉันจะไม่กลับมาที่นี่อีกแล้ว มันจบแล้ว โห คุณบรูโน่แค่ใช้ความโกรธจัดการกับสถานการณ์ได้อยู่หมัดเลยอ่ะ ชายที่เมาคนนั้นสู้กลับไม่ได้จนหนีออกไปเลย นายทำเกินไปนะ พวกเราน่าจะได้จัดการเรื่องนี้กันอย่างเงียบๆแท้ๆ ไม่ได้ยินคนเขาซุบซิบนินทากับเราหรือไงอ่ะ เฮ้ย มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกซะหน่อยปล่อยให้เขาพูดไปเถอะน่า คำพูดของคนอื่น มันสำคัญกว่าคุณ มันสำคัญกว่าสำหรับคุณสินะคุณผู้จัดการ ฮะ หมายความว่ายังไง ผู้จัดการวาคีนบอกผมว่า ฉันมองนายผิดไปจริงๆ สุดท้ายแล้วนายก็ไม่มีอะไรเลย คิดว่าจะแบล็กเมล์ฉันได้หรือไง ออกจากบริษัทเงียบๆไปซะ ไม่งั้นฉันทำนายเสียงานแน่ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันจัดการกับคนแบบนายหรอกนะ พวกนายมันสมควรอยู่ในที่ที่ของตัวเอง ผมกำลังสงสัยอยู่ว่าเขารู้เรื่องที่ผมไม่มีหลักฐานได้ยังไง อืม คิดว่าฉันหักหลังนายอย่างนั้นเหรอ ฉันน่ะ ก็ได้ ฉันเป็นคนบอกเขาเอง ผู้จัดการวาคีนเอาแต่คอยถามฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันจะเก็บเรื่องนี้เงียบได้ยังไงกันน่ะ และฉันจำเป็นต้องพาฮาวไปด้วย ฮาวเหรอ อ่า ผมทำไมนะ ตายแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผู้จัดการพูดถึงเรื่องอะไรน่ะ จะพานายไปไหน ไปทีมหนึ่ง อ่า เขาใช้ผมเป็นโล่หรือไงเนี่ย ผมรู้ว่าสถานการณ์มันแย่นะ แต่ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องเลยอ่ะ ฮาวนายจะไปทีมหนึ่งอย่างนั้นเหรอ เออปเปล่านะ มันยังไม่ยืนยันครับ แต่ว่านายได้ข้อเสนอมาใช่ไหม อ่า ฉันคิดว่านายอยากจะอยู่ทีมสามซะอีก ฉันเข้าใจผิดไปเอง เฮ้ย ดูเหมือนว่าอีโร่จะส่างเมาแล้วนะ เออขอโทษด้วยครับ ผมเมาจนสร้างปัญหาให้กับทุกคนน่ะ อ่า ตายแล้ว เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย ฮาวเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมถึงเหงื่อไหลขนาดนั้น เออ คือ อ่ะ เกือบลืมไป ดูเหมือนว่าบรูโน่กำลังหาหลักฐานมาสู้ฉันอยู่ใช่ไหมล่ะ ฉันคิดว่านายอาจจะรู้อะไรบ้างก็ได้ เอ่อ ความเงียบน่ะ มันส่งเสียงดังมากกว่าคำพูดนะ ถ้าเกิดพวกนายทั้งคู่คิดจะรายงานฉันจริงๆ พวกนายคงต้องเอาอาชีพตัวเองมาเดิมพันแล้วล่ะ และฉันจะทำให้แน่ใจว่าพวกนายจะไม่ได้งานใหม่อีกเลย โลกเรามันแคบนะ และฉันก็มีเครือข่ายที่ใหญ่ด้วย โหแย่อะ ขู่ด้วยอะ ทำไมเป็นคนที่แย่แบบนี้นะ ผมพูดอะไรไม่ได้เลยอะ ผมไม่อยากเสี่ยงอนาคตของตัวเอง แต่ตอนนี้ ผมมีหลักฐานที่ต้องการครึ่งหนึ่งแล้ว เฮ้ ได้ยังไงเนี่ย ก็เราบอกผู้จัดการเรื่องนี้ไม่ได้ไงล่ะ เหลือแค่สัปดาห์เดียวแล้ว ฉันอยากให้ทุกคนชัดเจน กับเรื่องสิ่งที่ตัวเองอยากทำในตอนนี้ พวกเรากำลังมีช่วงเวลาที่ดีกันแท้ๆ มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงอ่ะ ผมจะทำยังไงดี ผู้บริหารมีอะไรให้ผมช่วยในเวลานี้ครับผมเออใครนะอ๋อผู้จัดการอาวุโสทำไมนะ รีเบทเหรอ อ่า จบบทที่หกแล้วนะครับผมก็ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะก็ เอาไว้ติดตามใน part หน้านะครับคิดว่า part หน้าจะเป็น part จบแล้วล่ะก็ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งเอาไว้ด้วยนะครับว่าเวลาลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดคลิปก่อนใครครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่แวะมาดูด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ